วันนี้เราก็จะมารีวิวกระเป๋ากันอีกแล้ว
ใช่แล้ว
มันจะกลายเป็นร้านขายกระเป๋าไหมคุณบุ๊ก
ก็ไม่หรอกก็เราก็ขายอยู่แล้ว
ก็เป็นไปได้ใช่ไหม <laughs> โอเค วันนี้เราเอากระเป๋าที่น่าจะเรียกว่าทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วระดับหนึ่งแต่อาจจะไม่รู้จักแบบลึกๆอ่ะคนที่ยังไม่เคยมีในครอบครองก็อาจจะเอ๊ะมันอะไรทำไมมันถึงมีคนใช้อะไรอย่างงี้
อืมใช่ อืม ใช่ ซีรีส์ยอดฮิตซีรีส์ยอดฮิต
ใช่เป็นซีรีส์ Passport เดี๋ยวเราพูดชื่อเต็มดีกว่า
อืม
รุ่นนี้เป็นรุ่น Lowe pro passport massenger
อ่าโอเค ซึ่งมันจะอยู่ในซีรีส์ของ Passport Series ซึ่งซีรีส์นี้คอนเซปต์ของ
Passport
Lowe Pro ที่เขาออกมาคือว่าเป็นซีรีส์ที่เอาไว้ให้คนทั่วไปสามารถเอาไปใช้ในวันธรรมดาได้ง่ายขึ้น
ใช่หรือว่าเดินทางเดินทางก็ได้
อ่าใช่ ประมาณว่าไม่ไม่ใช่แบบจำกัดว่าต้องใช้กล้อง เพราะนั้นจริงๆหลายๆตัวมันสามารถมีมี space สำหรับเอาไว้ใส่ตัวหรือว่าสามารถถอดไอ้กล่อง
ใช่เป็นกล่องกันกระแทกที่ถอดออกมาได้
กล้อง อ่า อ่าเพื่อเอาไว้ใช้ในวันทั่วไปได้ อันนี้จะเป็นคอนเซปต์ของซีรีส์นี้เขา
ใช่ ใช่ถ้าใครที่รู้จักกันเป็นอย่างดีก็คือ
นะ
Passport สลิง
อ่าที่โด่งดัง
อืม
สุดๆทำให้เราตั้งตัวได้มาแล้ว
<laughs> แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือ Passport Backpack มันก็ถอดกล่องได้เหมือนกันแต่เป็นลักษณะเป็นเป้
อ่า ใช่ อ่าใช่แต่วันนี้เราที่เรานำมาเสนอเนี่ยเป็น
เป็นแบบ Messenger
ใช่โอเคก็มีสองสี
อ่า ใช่จะมีสองสีเท่านั้นนะคะอันนี้สีดำอันนี้สีเทา
อือหือ อืม
ขอบส้ม
อืม
ส้มแบบส้มแดงๆหน่อย
อ่าใช่
อืม
ก็สไตล์ของผ้าก็จะเป็นแบบพวกแนวไนลอนนะเหมือนพวกแนวไนลอนโพลีเอสเตอร์อะไรเงี้ย
อ่า อ่า
เรื่องเรื่องเรื่องเนื้อผ้านี่เราไม่ได้เชี่ยวชาญเราก็
อ่า
จะไปเชื่อเรามาก
แล้วก็มัวซั่วไปเรื่อย
อันนี้ก็เป็นตามความรู้สึก ก็อ่ะมีเห็นกระเป๋าอย่างนี้ก็จะมีตัวสายนี่ก็จะมีตัวบุเอ่อไอเนี่ยช่วย
ๆที่สาย
support บ่านิดนึง
อ่ามีนุ่มๆรองบ่าอ่ะแผ่นรองบ่า
อ่า อ่าเป็นแผ่นรองบ่านิดนึงแล้วก็อันนี้ตัวนี้จะปรับสายง่าย คือปรับสายคล้ายๆพวกกระเป๋าไฮโซหน่อย
อ่า
คือสมมุติเวลาสะพายเนี่ยมันจะใช้ดึงตัวนี้ออกปึ๊บเนี่ยแล้วมันก็ปรับได้อย่างนี้เลย
ปรับลง
อ่า
คือเรียกว่าเราจริงๆก็ให้แนะนำก็คือเราก็ควรจะปรับสายความพอดีซะก่อนที่จะใส่ของเข้าไป
ใช่ใช่
อ่า
แล้วก็อันนี้เพื่อให้มันเรียบร้อยขึ้นเนี่ย อันนี้มันจะมีวิธีเก็บสายคือว่าพอเก็บตรงนี้เสร็จใช่ไหมเนี่ยเขาจะมีช่องล็อกอันเนี้ย
ช่อง
เราก็สอดเข้าไป พอสอดเข้าไปเสร็จเนี่ยในช่องข้างเนี่ยจริงๆเราสามารถใส่ของได้
ก็ยังมีช่องอีก
แต่ว่าเราก็จะใส่ไอ้ตัวสายเนี่ยถ้ามันยาวเนี่ยก็สอดทะลุเข้าไปในนี้เลยก็ได้
สอดเข้าไปในนี้เลยอ่า
อ่าแต่จริงๆถ้าเราไม่ได้ใช้จริงๆตรงนี้ก็ใส่ขวดน้องขวดน้ำได้หมด
อ่าใช่
เนี่ยอ่ะลองใส่ขวดน้ำดู
อ่า
สักหน่อยอ่าก็จะเรียกว่ายัดเยียดเข้าไปได้พอดี
เออมันพอดีนะ
อ่าเนี่ยก็เวลาเดินทางหรือว่าเวลาจะอยู่ในเมืองใช้แบบเป็นกระเป๋าทั่วไปก็สามารถ
อืม อืม อ่าพกขวดน้ำ
พกขวดน้ำได้อ่าไปฟิตลงฟิตเนส
ง่ายๆ มันเหมือนพาสปอร์ตสลิงเลยคุณบุ๊กเนี่ยสไตล์ในการปรับสายหรือว่าการเก็บสายหรือมีช่องเก็บของตรงเนี้ย
อืม อืม อ่าใช่แล้วก็อ่ะวิธีการเปิดของตัวนี้ก็เป็นคลิปล็อกสองตัวปึ๊บ
อืม คลิปล็อก ของอัน
แต่จะตัวนี้จะไม่มีเวลโครนะถ้าถ้าถามว่า
อืม
มันต่างจาก Messenger ที่เราแบบคุ้นเคยแบบ พิมพ์นิยมนิดนึงก็คือว่าตอนนี้จะใช้คลิปล็อกอย่างเดียว
อ่า ใช่
อืมประมาณนั้นแล้วก็เข้ามาข้างในอันนี้อเนกประสงค์เลยช่องเยอะ
ข้างใน อืม อืม
บอกเลยเปิดช่องด้านหน้า
อ่ะขยับเข้าไป ช่องหน้าอ่ะนี่ก็มีซิปที่เป็นตะข่าย
ช่องหน้า มี อืม
อ่าเก็บของแบบเก็บอะไรที่เราต้องการจะเห็นน่ะ
อืมมีฮุกเกลียวขอเกลียวอ่า
อืม อ่าเกี่ยวแล้วก็มีช่องเล็กๆอีก
เออใช่มีช่องเล็กอันนี้เป็น
เนี่ยอันนี้คือช่องหน้าก็จะเป็นประมาณนี้
อันนี้ใหญ่เลยนะเนี่ยคือแบบ
มีความใหญ่
ใหญ่แบบทั้งทั้งแอเรียนี้เลยทีเดียว
เนี่ยเนี่ยก้นก้นมันอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยเนี่ย
อืม
ก้นอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย
อืมใช่เป็นช่องใหญ่มาก
อืม
ส่วนอันนี้เนี่ยช่อง อ่า main compartment เนี่ยเดี๋ยวพลิกกัน
อืม
อันนี้มันจะมีตัวกล่อง กันกระแทก
กล่องกันกระแทก
กล่องกันกระแทกซึ่งมีฝาปิด
อ่า
สามารถปิดฝาได้
อืม
หรือว่าถ้าเราอยากจะใช้สะดวกเราจะฟิปไว้ก็ได้อ่าเราก็สามารถตรงเนี้ยตูดมันจะเป็นเวลโครเป็นตัวตีนตุ๊กแกซึ่ง
เปิดเอาไว้ อืม
ด้านล่างของอันนี้เราสามารถเลือกได้ว่าเราถนัดฝั่งไหน
อ่าเห็นปะเขาจะมีตีนตุ๊กแกสองแถวอย่างนี้
อืม
อย่างนี้เราก็เลือกติดฝั่งที่เราถนัด
ใช่จะไปอยู่ฝั่งคืออันนี้ขึ้นอยู่กับการถนัดการใช้กล้องหรือว่าสะพาย
การสะพายอืม
กระเป๋าข้างไหนประมาณนั้นก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้มันอยู่ฝั่งนี้หรือจะอยู่ฝั่งนี้ของกล้องไอ้ของกระเป๋า
อืมอุ้ย
เนาะ
อืม
โอเค อ่ะอันนี้ให้ดูก่อนแล้วกันว่าไอ้กระเป๋ากระเป๋าเนี่ยเห็นมันเล็กๆเงี้ยมันใส่ของได้เยอะนะ
มันใส่ได้คือข้อดีของมันนะถ้าเราสังเกตดูดีๆนะไอ้ตัวเนี้ยมันจะแบบว่ามันจะมีความโป่งอย่างเงี้ยแบบมันไม่ได้เป็นกล่องฟิกหรือว่าบังคับว่าจะต้องไซส์นี้อย่างเงี้ยมันมีความแบบ
อืม อืม
ยืดได้อ่ะเดี๋ยวใส่ให้ดูดีกว่านะ
ยืดหยุ่นยืดหยุ่น นิดนึง
อ่ะ
อันนี้นี่กล้องอะไรวันนี้
เอาฝั่งนี้แล้วกัน อันนี้ที่เอามา test ใส่ให้ดูก็คือ
เอาแบบยักษ์ๆเลยอันเนี้ย
Sony เอ เซเว่น อาร์ Mark ทู
ติด
ติดเลนส์ สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ซึ่งเป็นเลนส์ที่มีความใหญ่
ผมเรียกว่านี่ ใหญ่ ใหญ่หนัก
นะคะ เลนส์พี่ฉิมปวดไหล่มาแล้วนะเราก็ปักไว้ตรงนี้แล้วช่องนี้คืออะไรตอนแรกกะว่าจะใส่
อืม
ห้าสิบห้า นะ
อืม
ใส่เข้าไปโอ้โหมันก็ใส่ได้แต่แบบเราอยากสะใจกว่านั้นก็เลยลอง test เอาไอ้นี่ใส่เข้าไป
อืม
ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ เอฟ สองจุดแปด G Master
อืม
นะใส่เข้า
นี่เรียกว่าเลนเทพเลยนะ
ไม่อะใส่ให้ดูอีกรอบนะ
ก็เรียกว่า
นี่ ใส่ได้เยอะ
ฟิตเวีย
ใครจะไปคิด
คือตอนแรกนึกว่านึกว่าไม่ได้ขนาดนี้
นึกว่าใส่ไม่ได้นึกว่าจะบิดเบียดแต่จริงๆเฮ้ยมันใส่ได้เนี่ยเราก็ปิด
อืม
นะใส่กระเป๋า
อ่า ถ้ามองจริงแล้วเนี่ยพวกเอ่อนอกจาก mirrorless เนี่ยเพราะนั้นอ่า ดี เอส แอล อาร์ เนี่ยใส่ได้เลย
ดี เอส แอล อาร์ ตัวตัวจริงๆก้าวว่า full frame
Full frame ได้แต่อาจจะเลนส์อาจจะไม่ได้อาจจะไม่
เออเลนส์ไม่ยาวเลนส์ไม่ยาว
เออใช่ ประมาณนั้น
คือเรียกว่าอาใส่กล้อง ดี เอส แอล อาร์ ได้ไม่ต้องห่วงเลย
อืมใช่อ่ะอันนี้เดี๋ยวลองสะพายให้ดู ปึ๊บ เนี่ยใส่เข้าไปอย่างนี้เนี่ยทรงยังแบบว่าหลวมๆอยู่เลยไม่ได้แบบว่า
อืมเพราะมันเพราะมันมีความแบบก้าวว่ามันจุได้เยอะนะดูดิ
ใช่จริงๆตัวกระเป๋ามันจุได้เยอะเลยแหละตัวนี้
อืม
แล้วก็อ๋อเมื่อกี้ลืมบอกไปไอ้ช่องเนี้ยมีสองด้านเลยนะไอ้ช่องที่เมื่อกี้เราใส่ขวดน้ำเนี่ย
อ่าเผื่อพกน้ำสองขวดก็ได้
<laughs> เผื่อหิวน้ำเอาไปแบ่งเพื่อน
ข้างหนึ่งก็เป็นอาจจะเป็นน้ำอัดลมอีกข้างหนึ่งก็เป็นเบียร์อะไร
เออใช่
ไม่ใช่ละน้ำเปล่า
โซดากับเหล้า
โซดา นะ
อ่าทรงก็จะประมาณนี้
อ่ะ ประมาณนี้ก็ก้าวว่าเหมาะกับผู้ชายนะใบใหญ่หน่อยหรือก้าวเห็นบางคนเขาก็ทำสายสั้นๆแล้วก็มันมันก็จะมาอยู่ประมาณเออ
อืม ใช่ อืมใช่ก็จะเป็นสลิงหน่อยเป็นเป็น messenger ขึ้นมาเป็นแบบทรงแบบ messenger ขึ้นมาก็เรียกว่าผมว่ามันใช้สะดวกดีนะถ้ามองว่า
ใช่ อืม
เวลาวันที่เราไม่ใช้กล้องเนี่ย
อืม
เราก็แค่ยกไอ้นี้ออกเราก็แค่ยกไอ้กระบะเนี่ย
อันนี้ใช่ไหมเอาออกไป
เออเพราะว่านอกจากมันจะใส่อันนี้ได้แล้วเนี่ยมันใส่โน้ตบุ๊กได้เพราะฉะนั้นจะไปเรียนไปทำงานเนี่ย
อืม อืม
อันนี้คือ MacBook สิบสาม นิ้วเนี่ยจะใส่แล้วพอดีเป๊ะเลยก็คือใหญ่กว่านี้ไม่ได้แล้วแหละเนี่ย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 พอดีเป๊ะ
อืมเออพอดีแล้วก็รัดไว้อ่ะ
นะแล้วก็มีช่องด้านข้างนิดนึงช่องแบบหลวมหลวมๆอีกนิดนึงให้ให้ใส่ของแยกไว้อาจจะใส่พวกเอ่ออะแดปเตอร์อะไรพวกเนี้ยได้อ่า
อ๋ออ่ะ อ่ะใส่ร่มนี่เออ
อ่าใส่ร่มกันฝนตกอ่าอย่างเงี้ยได้แล้วก็ใส่เสื้อผงเสื้อผ้าหรือจะไปเรียนอย่างเงี้ยได้สบายมาก
อ่ะใส่เสื้อ เผื่อในห้องเรียนหนาวอย่างเงี้ยเอาพกไป
อืม
หนังสือเรียนไม่พกแล้วเอาถือไว้ถือไว้
ไม่มีไม่มีหนังสือเรียนไม่ต้องเราไปเรียนเรายืมเพื่อนตลอดอยู่แล้ว
ยืมเพื่อน อืม
นี่แล้วก็ปิดโอ้ยเรียกว่าใช้งานได้หลากหลายมาก
เออ ดูดีนะเนี่ย
เออวันไหนไม่พกกล้องก็ใช้ได้เพราะนั้นใช้ได้ทุกวันมันเป็น everyday bag
อืม ใช่แล้วดีไซน์มันไม่ได้หวือหวามันมันโอเคอ่ะมันเรียบๆ
ใช่ ใช่
เข้าทุกชุด match ง่าย
ใช่ในราคาต้องบอกว่าตัวนี้เป็นพวกราคาอย่างที่ว่าตั้งแต่ต้นอยู่แล้วเป็นราคาย่อมเยาเพราะฉะนั้น
อืม อืม อืม
เอาไปใช้ได้ทุกวัน
ใช่
อืม
นะเอออ้อก้าวเคยเห็นในในของฝรั่งที่เขาถ่ายรูปอ่ะไอในวิดีโออ่ะ
อืม อืม
คือเขาอ่ะเวลาเขาใช้เขาไม่ได้ปิดไอเนี้ยคุณบุ๊ก
อืม
แล้วเวลาเขาสะพายเขาหยิบของได้เลยอ่ะเหมือนกับเอามือสอดหยิบ
อืม อ๋อ
ทำ
อ่ะอันนี้ก็คือไว้อย่างเงี้ยแล้วมันก็สามารถที่จะหยิบของจากข้างหลังได้
เออ ใช่ล้วงล้วงหยิบของได้เลยอ่ะเออ
ใช่หยิบกระป๋องกระป๋องน้ำ
เออเนี่ยอ่ะอ่ะหันไปสิหันไปสิเนี่ย
ขนมขนม นะอย่างเงี้ยอ่ะสมมติเราล้วงใช่ไหม
เออหยิบออกมา
ปึ๊บอ่ะหยิบออกมาได้เนาะโอเคก็จะ
ใช่ใช่ประมาณนี้
สามารถใช้งานได้ค่อนข้างสะดวก
อืมแต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะมันเป็นคลิปล็อกมันไม่ได้แบบว่ามีแบบ
อืมใช่
คือคืออย่าเผลอ
มันไม่มีเวลโครอ่ะมัน
เอออย่าเผลอเปิดกระเป๋าเอาไว้อะไรเงี้ยก็ต้องระวังนิดนึง
อืมคือถ้าไปแบบเดินทางหรืออะไรเงี้ยก็ต้องระวังนิดนึง
อืม ใช่
อืมได้ก็เรียกว่าตัวนี้ง่ายๆก็ดูแล้วถ้าถูกใจก็เข้าไปสั่งซื้อ
อ่ะ ที่ อ่าอันนี้อยู่ section กระเป๋ากล้องเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ilovetogo ดอท คอม สแลช ช็อป แล้วก็เลือกเมนูกระเป๋ากล้องแล้วก็กระเป๋า
อืม อืม
messenger
ใช่
ตอนนี้เป็นส่ง messenger
อือหือ
อืม
ได้เลยโอเคงั้นก็วันนี้ก็ง่ายๆอืม
นะโอเคก็ประมาณนี้ งั้นก็อยากให้ทุกคนนะคะช่วยกันช้อปปิ้งนะคะเพราะเราจะได้มีคลิปดีๆ
ดี
คลิปดีๆ จะได้มีคลิปออกมาอีกหลายๆคลิปนะคะคลิปที่มีประโยชน์ที่ทุกคนดูแล้วสนุกสนานนะคะ
ๆอืม อ่าก็จะพยายามให้มีความหลากหลายนะคืออันต้องบอกงี้อันเดิมเราคืออะไรที่มันมีเป็นพวกความรู้อะไรเงี้ยเราไม่ได้ลดเลยเราทำทำด้วยปริมาณเท่าเดิม
ใช่ ใช่ เพิ่มเติมคือ
รีวิวสินค้า
ขายของ ตามนี้ใครมีข้อสอบถามสงสัยอะไรก็ add ไลน์มาสอบถามแอดมินได้ที่ at iLoveToGo
อ่า ใช่ อ่าใช่เป็น ไลน์ แอด I love อ่าเป็น at I love to go เลยก็เข้าไปแล้วก็สอบถามได้หมดเลยนะโอเค
อ่า โอเคตามนี้แล้วเราก็จะไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า
อืมโอเคได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณล่วงหน้านะคะ